อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันกับรถ Honda City นะครับปี สองพันสิบสอง ของผมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีดูแลภายในรถแล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราใช้รถไปสักประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับ เราสังเกตได้เลยนะทุกคนมันจะมีฝุ่นนะครับ ชอบเกาะนะครับ ตามคอนโซลนะครับ หรือว่ามุมต่างๆภายในรถนะครับ หลักๆอ่ะที่ผมสังเกตเห็นนะครับ จะมีพวกพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตรงหลังตรงเนี้ย ตรงหลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับผม ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกหน้าจอแผงหน้าจอต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับชอบเกิดบ่อยๆนะครับ นี่ครับของผมก็ยังเป็นอยู่นะครับ ทุกคนนี่ครับ สังเกตไหมว่ามันจะมีฝุ่นนะครับ เกาะอยู่ตามเนี้ยอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีง่ายนะครับ ที่ ทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ก็คือนี่ครับ ให้เราใช้นะครับ ทิชชู่เปียกนะทุกคน คือมันหาได้ง่ายนะครับ แล้วเราสามารถเอาติดในเก๊ะในอะไรไว้ได้นะครับ มันสามารถเช็ดออกได้ง่ายนะครับ หรือเราใช้ผ้าเช็ดรถก็ได้นะทุกคนแต่ผ้าเช็ดรถนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันสะอาดจริง ๆ นะครับ เราจะใช้เช็ด เพราะว่ายิ่งเช็ดอ่ะ เหมือนฝุ่นที่มันเกาะอยู่ในผ้าครับ มันก็จะมาเกาะ จุดที่เราเช็ดอีกก็เดี๋ยวเช็ดหลายรอบอีกนะครับ ก็อันนี้จะเช็ดรอบเดียวแล้วมันจะจบเลยนะทุกคนนี่ของผมก็ดึงออกมานะครับ ได้ประมาณสัก สองแผ่นนะครับ ผมก็จะเอาออกก่อนนะครับ ทุกคนผมจะใช้ทีละแผ่นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับ เวลาเราเช็ดก็ลากมาทิศทางเดียวแล้วครับ นี่ครับ เช็ดแบบนี้นะครับ เช็ดออกเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็พยายามนะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ เช็ดให้ มันพอออกนะครับ เราไม่ต้องใช้หลายรอบนะทุกคนนะครับ ก็คือใช้รอบเดียวทิ้งอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่า ให้ ดูมุมที่มันกักฝุ่นด้วยนะครับ เวลาเราเช็ดนะครับ นี่ครับก็จะออกหมดแล้ว คราบน้ำอะไรพวกนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็เช็ดสำหรับทิชชู่เปียกนะครับ บางยี่ห้อเนี่ยมันมีน้ำเยอะนะครับ ผมแนะนำให้บิดน้ำออกก่อนนะครับ อย่าให้น้ำมันมากเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะครับ ของผมเนี่ยน้ำมันไม่เยอะ เดี๋ยวสักพักมันก็แห้งนะครับ พอมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะสะอาดนะครับผม ผมก็จะทำแบบนี้แหละครับ เวลาผมขับรถอย่างเงี้ย เวลาผมเห็นแล้วมันเคืองหูเคืองตานะ ผมก็จะเช็ดอยู่ตลอดนะครับ เพื่อให้รถมันดูใหม่อยู่เสมอนะ ผมชอบขับรถที่มันดูใหม่อยู่เสมอนะครับ ไม่รู้สิ เวลาเราขับเรารู้สึกว่ามันสบายตาดีครับ อันนี้ก็จะเป็นรถผมนะครับ สิบสอง ปีแล้วนะนะครับ ก็ดูแลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลพื้นฐานเฉยๆนะครับ ที่ผมทำในรถนะครับ เวลาผมเจอฝุ่นนะครับ ก็จะใช้ทิชชู่เปียกนั่นเองครับ ก็ทิชชู่เปียกนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะทุกคนนะครับ เป็นทิชชู่เปียกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ของผมมาใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เป็น Baby Wave นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างของผมเลยนะครับผม ราคาไม่แพงครับ ห่อหนึ่งเนี่ยตกประมาณห่อละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเองนะครับ หรือเราจะสั่งเป็นแพ็คก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่สนใจทำตามนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ วันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ